มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งที่ดีไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวราศีกรกฎนะ ประจำเดือนตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ค่ะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรนะคะ เริ่มกันที่พลังงานของชาวกรกฎก่อนนะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาค่ะ แปดไม้ ความสัมพันธ์ที่คุณกับเขามีร่วมกันเนาะมันมีกันมาแบบ ยาวนาน แล้วก็เป็นความผูกพันค่ะ ที่คุณกับเขาพัฒนาความสัมพันธ์มา เอ่อ แบบตอนเนี้ยมันเป็นความมั่นคงแล้วที่คุณมีให้กัน ความรักความสัมพันธ์พัฒนามาอย่างต่อเนื่องเนาะ แล้วก็มันเหมือนมองไปถึงอนาคตนะคะ The Empress ความสุขความสมหวังค่ะ แล้วก็พลังงานตัวตนของชาวกรกฎขึ้นมาเนาะ อืม ชาวกรกฎเป็นคนที่ดูแล take care คนรักเป็นอย่างดี คุณเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับความรักความสัมพันธ์ค่ะ ในตอนนี้คุณอาจจะมีเรื่องกังวลใจในเรื่องของอนาคตความสัมพันธ์เหมือนกับว่า เอ่อ ด้วยบุคลิกด้วยตัวตนของชาวกรกฎแล้ว เป็นคนคิดเยอะคิดมากค่ะ เป็นคนแบบบางทีบางครั้งเนาะ เป็นเรื่องมโน เป็นเรื่องที่คิดไปเองต่างๆนานาค่ะ แล้วก็เก็บมา เอ่อ วุ่นวายใจนะ ในตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังความคิดตัวเองด้วยค่ะ The Tower Queen of Pentacles King of Pentacles อืม ในช่วงเดือนนี้คุณอาจจะได้รับข่าวดีจากคนรักเนาะ หรือว่าคนรักมีเรื่องเซอร์ไพรส์ คนรักมี เอ่อ สิ่งที่เรียกทำสิ่งดีๆให้ มอบสิ่งดีๆให้ หรือว่าซื้อของขวัญของกำนัลให้กับชาวกรกฎในช่วงเดือนนี้เป็นไปได้สูงค่ะ และอีกในหนึ่งนะคะ ก็ให้ชาวกรกฎระมัดระวังเนาะ เรื่องราวที่จะเป็นปัญหาทะเลาะกันกับคนรักได้แบบโดยแบบไม่ทันตั้งตัว แบบเรื่องไม่ใช่เรื่องตรงนี้ค่ะ ต้องระมัดระวังนิดนึง เอ่อ Queen of Cup ค่ะ สี่เหรียญ อ๋อ มีปัญหา อาจจะมีปัญหาเรื่องความหึงหวงเกิดขึ้นได้ค่ะ อาจจะเป็นความเข้าใจผิด อาจจะเป็น เอ่อ บางทีบางครั้งอ่ะมันหวาดระแวงไปเอง ในตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังเนาะ หกไม้ค่ะ King of Cup ในหลายๆคู่ที่โกรธกันอยู่นะคะ ในช่วงเดือนนี้จะได้ รีเทิร์นคืนดีเนาะ จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันค่ะ Page of Wands ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนาะ มันเหมือนยิ่งนานวันยิ่งผูกพันยิ่งรักกันมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ ในตรงนี้บอกเลยว่าเป็นช่วงเวลาที่มัน เอ่อ ปรับตัวกันมาได้ดีแล้วอะ ปรับตัวเข้ากันโดยแบบ อืม เขาเรียกเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละ มันก็อาจจะมีแค่บางข้อบางมุมอะค่ะ บางทีบางครั้งคนเรามันก็จะมีข้อเสียเนาะ ที่แบบว่าชาวกรกฎก็ต้องรับในข้อเสียของคนรัก คนรักก็ต้องรับในข้อเสียของชาวกรกฎนะคะ ในตรงนี้บางทีบางครั้งก็อาจจะทำให้เป็นเรื่องที่จะทะเลาะกันได้เนาะ ก็ระมัดระวังนะ ในช่วงเดือนนี้เรื่องที่ไม่เป็นเรื่องจะเป็นเรื่องค่ะ ก็ระมัดระวัง แต่ด้วย เอ่อ สถานะความสัมพันธ์แล้ว ถือว่าค่อนข้างเป็นพลังงานบวกมากๆค่ะ สำหรับชาวกรกฎกับคนรักเนาะ โอเคค่ะ เรามาดูพลังงานของเขาเนาะ พลังงานของเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ย The Hermit ค่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกด้านความรักเนาะ เหมือนต่อหน้าสาธารณชน เขาอาจจะไม่หวานแหววไม่โรแมนติกนะ แต่เขาเป็นคนที่มั่นคงในความรักความสัมพันธ์ค่ะ เป็นคนที่ เอ่อ เขาเรียกว่าไม่ ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงในเรื่องความรัก หมายถึงว่าเขาถ้าคบใครแล้วเขาจะคบแบบยาวๆ คบแบบมั่นคงเนาะ อาจจะมองถึงเรื่องสร้างอนาคต เหมือนกับว่าถ้ายังไม่พร้อมก็ยังไม่ได้แบบ จะพูดออกมา อืม ต้องเก็บเงินเก็บทองแบบมั่นคงก่อนอะ ถึงจะพูดเรื่องแต่งงาน ถึงจะพูดเรื่องการวางแผนครอบครัวค่ะ The World เก้าดาบอะ ก็มีหลาย ๆ อย่างเนาะที่เขาอาจจะทำให้คุณเครียด หรือว่าในหลาย ๆ อย่างที่คุณอาจจะทำให้เขาเครียดบ้างเนาะในช่วงเดือนนี้ ก็ระมัดระวังอะค่ะ อย่างที่มิกะบอกไปแล้วเนาะ The Hierophant ค่ะ เขาเป็นคนที่ อืม เป็นคนที่ชอบเข้าวัดอะ เป็นคนที่ ใจบุญ เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนค่ะ คน คนคนนี้เนาะ ถึงจะดูแบบไม่หวานแหววไม่โรแมนติก แต่เป็นคนที่เป็นห่วงความรู้สึกของคนรอบข้าง เป็นห่วงความรู้สึกของชาวกรกฎนะ สองไม้ค่ะ เหมือนตอนนี้ก็มองไปถึงเรื่องการสร้างอนาคตแหละ เรื่องการวางแผนการสร้างครอบครัวนะ เจ็ดดาบก็เป็นความผูกพันระหว่างคุณกับเขา เขาก็รู้สึกมีความสุขค่ะที่มีชาวกรกฎอยู่ข้างๆเนาะ สี่ถ้วย Eight of Pentacles อืม เจ็ดถ้วย อ่ะ ค่ะ ก็บอกเลยว่าตอนเนี้ยชาวกรกฎเป็นคนที่ถูกอกถูกใจเขาแหละ เป็นคนตรงสเปคตรงไทยเขา แต่ในช่วงเดือนนี้ก็อย่างที่บอกค่ะ ด้วยพลังงานแล้ว มันจะมีปัญหาเรื่องความหึงหวงขึ้นมาตั้งแต่พลังงานของชาวกรกฎเนาะ ส่วนของเขามันก็เหมือนกับว่ามีคนเข้ามาจอแจวุ่นวายค่ะ มีคนเข้ามาขายขนมจีบ แต่เขาไม่ได้เปิดใจนะ เขาไม่ได้สนใจอะค่ะ อืม ก็ถือว่า ยังไงเราก็ยังเป็นพลังงานที่ดีอยู่ระหว่างคุณกับเขา ถือว่าเขาก็มีความมั่นคงให้กับชาวกรกฎค่ะ เขาก็คิดในหลาย ๆ อย่างในเรื่องความสัมพันธ์เนาะ มองไปถึงเรื่องแบบ เอ่อ การเก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัว การเก็บเงินซื้อบ้านซื้อรถในตรงนี้ค่ะ เขาก็เป็นนักวางแผนคนหนึ่งเลยทีเดียว ถือว่าพลังงานค่อนข้างดีมากค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าคู่ที่โกรธกันมีปัญหากัน เอ่อ สถานการณ์จะเป็นยังไงบ้างเอ่ย King of Pentacles ค่ะ ยังไงแล้วความมั่นคงยังอยู่เนาะ ใจเขาก็ยังมีคุณ คุณก็ยังมีเขา เก้าเหรียญค่ะ เก้าถ้วย บางทีบางครั้งปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะคะ มาจากเรื่องของเวลาเนาะ บางทีบางครั้งอาจจะติดงานงานยุ่งงานเยอะจนไม่มีเวลาให้กันนะคะ ตรงนี้ก็ทำให้ เอ่อ ชาวกรกฎหรือเขาเองนะ อาจจะน้อยน้อยใจได้อะค่ะ สิบเหรียญค่ะ อืม ด้วยพลังงานแล้วเนาะ มาจากเรื่องของการ เอ่อ make money นี่แหละ ทำให้ไม่ค่อยมีเวลาจะดูแล take care กันเท่าไหร่ สองไม้ แต่มันก็มีความห่วงใยให้กัน มีความคิดถึงกันเนาะ สองถ้วย อืม มันน่าจะเป็นอารมณ์แบบน้อยๆ น้อยใจงอนๆ เนาะ ที่ไม่มีเวลาเที่ยว ไม่มีเวลาเดทกันนะคะ Wheel of Fortune The Moon อ่า ความไม่สบายใจ ความกังวลใจเนาะ เจ็ดไม้ กลัว เอ่อ คนอื่นๆที่เข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์จะทำให้เขาเปลี่ยนใจหรือว่าจะทำให้เกิดปัญหาขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ แปดดาบ แต่ยังไงแล้วเนาะ ความผูกพันที่คุณมีให้กันนะมันตัดกันไม่ขาดหรอกค่ะ มันเป็นความรักฝังลึกเนาะ มันเป็นอะไรที่มัน เอ่อ ไม่ใช่ว่าจะเปลี่ยนใจกันได้ง่ายๆเนาะ บอกเลยค่ะว่า เอ่อ คู่ที่โกรธกันที่มีปัญหากันให้ลดทิฐิลงเนาะ ให้แบบว่าใจเย็นๆค่ะ หันหน้าเข้าหากันเนี่ยในพลังงานแล้วยังไงแล้วยังรักกันอยู่ ยังไงแล้วตัดกันไม่ขาด ในตรงนี้ต้องใช้เวลาเนาะ เดี๋ยวก็จะกลับมาเคลียร์ใจ แต่ชาวกรกฎเองนี่แหละ ที่คิดเยอะคิดมากในตรงนี้ก็ เอ่อ เขาเรียกอะไร ให้ใช้เหตุผลนะคะ ให้มองถึงสถานการณ์ความเป็นจริงเนาะ แล้วก็เชื่อใจกันให้มากๆค่ะ แล้วมันจะพาตัวคุณกับเขาผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆ ตรงเนี้ย ปัญหาตรงนี้ไปได้เนาะ ใช้ความรัก ใช้ความ มั่นคงที่คุณมีให้กันนะคะ อยากบอกเลยว่ายังไงแล้วมันไม่มี มันไม่ได้ move on อะ มันก็แค่เป็น เป็นการปรับความเข้าใจกันมากกว่า โอเคค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างชาวกรกฎกับคนรักเนาะ อ่า ขึ้นมาเป็นแปดเหรียญค่ะ Justice The Hanged Man Eight of Cups สองดาบ อืม ก็บอกเลยค่ะว่าความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างเป็นพลังงานบวกนะ อ๋อ มันเป็นอะไรที่เหมือนตัวชาวกรกฎเองอ่ะก็ปรับตัวเข้าหาเขาได้ดีแหละ แต่ใจของชาวกรกฎอะค่ะ มันไม่เลิกคิดเยอะ ไม่เลิกคิดมากเนาะ กังวลใจ มันเหมือนคิดแบบ cover ไปไกล คิดนำหน้าไปก่อนนะคะ ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แล้วจะต้องแก้ไขอะไรยังไงอย่างตรงนี้ค่ะ มันก็เลยทำให้เกิดความสับสน เกิดความวุ่นวายใจในชาวกรกฎเองเนาะ บางทีบางครั้งต่อหน้าคนรักก็คือมีความสุข happy ending หน้าตายิ้มแย้มเบิกบานค่ะ พออยู่คนเดียวเราก็คิดเยอะคิดมากเนาะ คิดไปต่างๆนานาในตรงนี้ก็ต้องระวังความคิดตัวเองด้วยนะคะ สำหรับชาวกรกฎนะ The Fool ค่ะ อืม ต้องปล่อยปล่อยมันไปบ้างนะคะ อย่าให้มันวุ่นวายใจมาก อย่าให้มันรกในใจนะคะ King of Pentacles ค่ะ แปดดาบ The High Priestess Page of Cups เนี่ยค่ะ มันเป็นความกังวลใจของชาวกรกฎเนาะ กลัว กลัวว่าเขาจะมีใครปิดบังซ่อนเร้นอยู่ กลัวว่าจะเจอกับรักซ้อนซ่อนรักค่ะ อืม มันเป็นความแบบ มันเหมือนกับไอ้ความมีเสน่ห์ของเขา หรือเขาอาจจะเป็นคนที่ friendly มีคนเข้าหาเยอะ แล้วมันทำให้คุณแบบรู้สึกหวั่นใจ รู้สึกหวาดระแวงเนาะในความสัมพันธ์ กลัวกังวลใจค่ะ กลัวว่าเขาจะเปลี่ยนไปเนาะ แต่บอกเลยค่ะ ด้วยพลังงานแล้วความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะมั่นคงนะ มันจะเป็นความไม่สบายใจความหวาดระแวงนี่แหละ ที่มันจะนำพาไปสู่ถึงปัญหาและความหึงหวง แล้วเป็น เอ่อ อะไรที่อาจจะเป็นทะเลาะกันโดยที่ว่าเรื่องไม่เป็นเรื่องได้อะค่ะ ต้องระมัดระวังเนาะ ยังไงแล้ว เดี๋ยวมิกะขอเปิดพลังงานของไพ่ต้องการจะบอกอะไรกับชาวกรกฎนะคะ The Tower ก็ระมัดระวังความคิดระมัดระวังคำพูดเนาะที่จะทำให้เกิดปัญหากันเกิดขึ้นได้ค่ะ Page of Swords The Chariot นั่น Queen of Pentacles ค่ะสี่ถ้วย และหกไม้ อืม ยังไงแล้วระมัดระวังเรื่องราวที่จะทะเลาะกันในเรื่องไม่เป็นเรื่อง แล้วมันจะทำให้คุณกับเขามัน กลายเป็นว่าอาจจะงอนกัน แล้วเขาเรียกอะไร มันเสียเวลาในการจะต้องมา เอ่อ ง้อกันนะคะในตรงนี้เนาะ ยังไงเราก็ใช้เหตุผลก่อนนะ ก่อนที่จะ เอ่อ โกรธกันหรือก่อนที่จะหาเรื่องหาประเด็นทะเลาะกันนะคะ เพราะมองแล้วยังไงแล้วอะ บางทีบางครั้งมันเป็นเรื่องของความเข้าใจผิด บางทีบางครั้งมันเป็นเรื่องของ เอ่อ อารมณ์เนาะ ที่มันบางทีมันอยู่เหนือเหตุผลนะคะ ก็ต้องระมัดระวังแต่สุดท้ายแล้ว ปรับความเข้าใจกันได้สุดท้ายแล้วเริ่มต้นใหม่กันได้อะค่ะ ในตรงนี้ก็เป็นพลังงานของไพ่ที่ต้องการให้ชาวกรกฎระมัดระวังในเรื่องนี้นะคะ เรื่องที่จะเป็นประเด็นกันได้กับคนรักได้ง่ายๆเนาะ ยังไงแล้วมิกะก็ขอให้ชาวกรกฎค่ะ ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีเนาะ ขอให้ความรัก ความสัมพันธ์สมหวังนะคะ ขอให้พลังงานบวกของไพ่ส่งผลให้ชาวกรกฎสมหวังในความรักนะคะ และกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ